ขอบคุณมากครับ น่ารักที่สุดเลย เหมือนได้เจอรักแท้เลย <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเสียงกรี๊ดที่มีมอบให้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจนะครับ ที่มอบให้นะครับ ขอบคุณทุกคนเลยวันนี้มาจากหลากหลายสถานที่อีกเช่นเคยนะครับ นี่มาจากลำปางด้วยเห็นไหมล่ะนั่นนั่น ขอบคุณมากๆครับ มาหมดเหนือใต้ออกตกเนาะขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านจริงๆนะครับ ขอบคุณไปถึงแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาถึงแม้ว่าอาจจะมาไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังฝากของฝากอะไรมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ โอ้คือคิดถึงเช่นกันครับผมคิดถึงเช่นกันเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันตามงานอีเวนต์เนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าละครซินลายโซ่ก็เป็นการถ่ายไป on air ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการถ่ายทำอยู่นะครับ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายเยอะนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับผม และสำหรับคืนนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรง ก็ยังได้ชมกันอีกหนึ่งตอนนะครับ วันศุกร์นะครับผม ขอบคุณมาก กลับไม่ทันใช่ไหมกลับไม่ทันต้องดูในแอปวันดี อ่า <laughs> ขอบคุณมากครับ หรือว่าสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจช่องวันนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่องวันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทาง TikTok อีกนะครับผม ติดตามได้กันทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการ support นะครับ แล้วก็นอกจากละครเรื่องซิ่นลายโซ่นะครับ ก็ยังมีผลงานเพลงนะครับ เพลงคนที่ฉันเฝ้ารอนะครับ ที่แต่งโดยพี่หนึ่งจักรวาลนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ล้านเข้ามาทุกทีแล้วเนาะขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยกัน support นะอ่ะพูดถึงละครซิ่นลายโซ่ไปแล้ว พูดถึงเพลงไปแล้วทีนี้ มาพูดถึงเพลงที่ร้องในซิ่นลายโอ้ขอบคุณมากครับ ครับ ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเป็นเบียร์เนี่ยผมดูดไปปุ๊บเนี่ยผมฟุบตรงนี้เลย อ๋อไม่แอลกอฮอล์ อ๋อเป็นคัพโซดา โถใจนึกว่าพี่เอาเบียร์มาให้ผมกินซะแล้ว นี่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปกินกันนะ กินอะไรช่วยขยายความด้วยได้ไหม ขออนุญาตฝากนะครับ <laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่นแซวเล่นนะฮะอ่ะพูดถึงกลับมาที่เพลงนะเพลงที่หลายๆคนพูดถึงนะครับที่โต้ร้องไปในละครเรื่องซิ่นลายโซ่แล้วก็เพิ่งจะ on air ในซีนที่ร้องไห้ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยไปเมื่อประมาณสองวันที่แล้วเนาะค่อนข้างจะหนักหน่วงมากๆทั้งด้วยบทแล้วก็ทั้งเพลงที่ต้องทำการบ้านเพราะมันเป็นเพลงทางอีสานนะครับมันก็ต้องค่อนข้างทำการบ้านเยอะวันนี้ก็เลยเอาเพลงนี้มาฝากครับไปฟังกันกับเพลงไหมแท้ที่แม่ทอครับผม